สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องนงสาวดำลำพันธ์คนเลี้ยงวัวในเกาหลี มื้อนี้เฮาก็เอาหน้างานอีกหนึ่งอย่างมาฝากหน้างานในเช้าของวันนี้ เป็นการให้อาหาร ที เอ็ม อาร์ กับลูกวัวขุนนะคะ อันนี้เป็นวัวขุนรุ่น แปด เดือนขึ้นไปค่ะ เป็นรุ่นยานมนะคะ ยานมเพิ่นได้หลายเดือนแล้วค่ะ อยู่หลังคอกของแม่คอกนี้จะเป็นคอกที่ลูกวัวสามารถมุดเข้ามุดออกได้ ข้างหลังคอกแยกต่างหากนะคะ เวลาหิวนมเขาก็จะเข้าไปกินนมแม่ เวลาบ่หิวนมเขาก็จะออกมาข้างนอกแบบนี้ละค่ะ น้องนงก็จะยกตะกร้าอาหารเข้าไปเทใส่รางแบบนี้ ทำไมถึงไม่ใช้รถใช่ไหมคะ คอกนี้คอกนี้จะเป็นคอกเปิดกว้าง รางอาหารก็อยู่ในคอกของลูกวัว รถก็เลยไม่สามารถเข้าได้นะคะ เราต้องปั้นอาหารออกมาใส่ตะกร้าแล้วก็ยกเข้าไปเอาแบบนี้ค่ะ พ่อบ้านก็จะเปิดเปิดเปิดปั้นออกมาใส่ตะกร้าให้น้องนงนะคะ แล้วน้องนงก็จะยกเข้าไป บางวันพ่อบ้านก็ทำคนเดียวนะคะ บางวันน้องนงหอบฟางเสร็จเร็วน้องนงก็จะมาช่วยพ่อบ้านแบบนี้ค่ะ ผู้นึงก็ตรงใส่ตะกร้า ผู้นึงก็ยกเข้าไปนี่แหละค่ะ บางทีบางรอบก็เต็มเร็วก็ยกช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันไปเนี่ยแหละค่ะ การทำงานในฟาร์มแต่ละคอกก็ทำงานไม่เหมือนกันนะคะ ใส่งานบ่คือกัน บางคอกกินอาหารเม็ด บางคอกกินอาหารวัวขุน ที เอ็ม อาร์ หรือว่า TMF นะคะ บางคอกก็เข้าได้ บางคอกก็เข้าไม่ได้ ก็ใช้รถต่างกันอีก บางคอกใส่รถใหญ่ได้ บางคอกต้องเป็นรถเข็น สำหรับคอกนี้เราก็จะยกเข้ามาเองแบบนี้ เราจะใส่ทั้งหมดสองราง รางละหกตะกร้า แล้วก็จะยกเข้ามาเรื่อยๆ เหลืออีกหนึ่งตะกร้านะคะ ตอนนี้เป็นร่างกับเป็นใส่ท่อนะคะ เป็นท่อพลาสติกมาผ่าครึ่งทำเป็นรางแล้วเราก็ทำขาตั้งเป็นเหล็กเท่ากับมาประกอบใส่เอาเนาะค่ะ เราก็จะยกเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ การเติมอาหารหนึ่งครั้งกินได้สองวันสำหรับลูกวัวคอกนี้เราบ่ต้องเติมดูมันเมื่อยยกเขายกออกเราก็เติมไว้เลยสองวันนะคะมาเติมหนึ่งที ส่วนอาหารที่หล่นลงพื้นนะบ้านก็จะใช้มือกรอบๆเขาใส่ตะกร้าแล้วก็มาเทใส่ล่างคือเก่านะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ อันไหนที่มันหล่นที่มันหกออกเราก็เก็บมาให้วัวกินเหมือนเดิมนี่แหละค่ะสำหรับอันนี้ก็เป็นหน้างานตัวอย่างในแต่ละวันให้ดูนะ ฝากทุกคนรับชมคลิปให้กับน้องนงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ